คลิปนี้จะยาวนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่พวกเราเป็นชาวประมงครับ และมันสนุกมากเลยครับ ครั้งนี้ดีชินงอแงให้โตเลี้ยงเล็ก ทั้งทั้งที่ทุกครั้งดีชินอยากให้เล็กเลี้ยงโตก่อนอย่างเงี้ยแต่ดีชินนะคราวนี้ดีชินงอแงให้โตเลี้ยงเล็ก เพราะว่าเขากลัว
ใช่เลย That's obviously correct.
คราวนี้พวกเราก็จะต้องลงไปครับ <laughs> คือมันแบบลึกมากเลย และมันก็มีแบบเอาดูไปพร้อมกันนะครับว่าพวกเราจะเจออะไรบ้างครับ ลงไปเล ย
Oh my god. Dee, I'm gonna fall.
Of course, it's really deep.
<laughs> I'm so scared.
You don't need to be scared.
I know, but I'm just afraid I may fall.
รับถัง Get the bucket. Now let's go.
We got the uh, Dad, take the book's net.
Okay.
Okay, Mom.
Now we're going, now we're entering like the cave.
Oh my God, Dad, you are climbing down. Oh my god.
นี่ครับคือข้างในครับ โอ้โหเต็มไปด้วยก้อนหินและน้ำไปหมดเลยครับ
Eddie?
It's really deep down. แต่ว่าน้ำใสสะอาดสะอ้านมากเลยครับ มันมองเห็นได้ทุกอย่างเลยนะครับ
Oh my god. Do you look? Where do you order these tires come from?
I'm not sure. I wonder if we're gonna go find some fish. Oh, I think Dad found some, but he didn't catch it.
Uh,
วันนี้ผมลงมากับพ่อครับ พ่อเขาเป็นคนนำเลยครับ
oh, they I think there's some fish here.
เดี๋ยวจะคอยเอาสวิงไปไว้ใต้น้ำเผื่อจะจับตัวอะไรก็ไม่รู้
Oh my god.
ดูสิ
We're walking.
ใสมากเลยครับ
Hmm. Oh my god, it's so clear.
Man, I can literally see everything. Yeah.
But it's so clear I can eat off it.
อ่ะ เออนี่ผมเจอกุ้งนะครับ กุ้งอันแรกของผมครับ มีชีวิตอยู่ด้วย
Hmm. I wonder what, it, what
ดีชินเขาก็ จับปลาไปนะครับ
we gonna do. Oh, it's getting deep. I'm gonna have to start diving.
คราวนี้ผมก็คราวนี้ก็เพื่อแบบต้องดำน้ำเพื่อหาปลา หาอะไรอีก เพื่อถ้าจะไปเจอ อ่ะ นี่ผมก็เจอแล้ว อ่า มาดูกันซิว่าผมมาเจอตัวอะไรบ้าง อ่า อันนี้ผมมาเจอปูเสฉวน
Oh, hermit crab.
ใช่แล้ว Hermit crab.
Oh my god. Do you aren't you scared it's gonna pinch you?
I'm not. It's a tiny hermit crab. It's not like every other big crab that pinches me.
Deepak's famous last words.
นี่ครับ
Deebook's last one before he gets pinched.
วันนี้พวกเรามาดูซิว่าพวกเราเจออะไรได้บ้างพวกเราจับมาได้เยอะเลย มันเป็นอาหารปลาวาฬใครรู้บ้างว่ามันชื่อว่าอะไรครับ เพราะว่าผม ไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร
Oh my god, there's millions of them.
มีบานเลยครับ
There's like two
โอ้โห
hundred ninety-nine.
That's a lot. That's a lot.
Yeah! Oh my god.
I don't even know what that is.
Neither, neither do I. Oh, you got nothing.
อ่าคราวนี้พวกเราก็ไปดูกันต่อนะครับ
Oh my god, <laughs> they're jumping everywhere.
โอ้โห อันนี้อย่างนี้ก็ได้กินสบายเลย เอาไปชุบแป้งทอดดีกว่า อย่างนี้ก็จะอร่อยมากเลยนะครับทุกคน
I hope it is.
นี่เจออีกครับ ดีชีจับได้ครับ
Oh my god. Oh.
อ่าพ่อก็ก็จับได้อีกนะครับ
Oh my god, there's so many. O M G.
อ๋อ นี่พ่อเขาก็จับได้อีกนะครับ มีเยอะมากเลย
Damn, what are we gonna do with the rest of them? Um, give it to the fish, I guess.
No, we're gonna eat it.
Eat it all and give some to the fish.
Yes. เห็นไหมครับว่ามันเยอะเท่าไหร่ครับ พวกเราจับได้เป็นล้านล้านตัวเลยนะครับ โอ้
Oh, I can't eat. I don't even know what to say.
โหมีเยอะมากเลยนะครับ วันนี้ดีชินก็จับได้อีกแล้วนะครับ
Oh my god. มีเยอะมากเลยครับแค่เอามือหยิบก็ได้เยอะมากเลย Oh my.
โอ้
And one
มีเยอะมากเลยครับ
Well, it's time for me to go diving. Let's see what I can get.
อันนี้ดีชินเขาก็จับอยู่ครับ อืม
Oh, <laughs> decent. What do you think you're gonna get?
อ่า ว่ายน้ำไปดีกว่า
I think I could get a crab. Okay. Which I honestly wanted to pick Deebook.
ชน ผมชนหินครับ เห็นดีเดย์ว่ายน้ำไหมครับ น่ารักมากเลย เห็นตูดอ้วนไหมครับ
Deebook!
<laughs> พวกเรากำลังจะกลับกันแล้วนะครับ แต่ดูว่าดีชิเขาจับอะไรได้อีก โอ้โหเราได้ปู แต่ปูตัวนี้มันหนีบผมครับ
มันดีบดีบุกจริงด้วย
มันเจ็บมากเลยครับ แต่ตอนนี้หายเลยครับ
Well, D, should we go back up?
Surely. Let's have a look at this crab. It
ผมดีใจมากเลยครับ ว่าผมจับปูได้นะครับ Oh my god, Decent, that's extremely huge!
Yeah, it's like a nice hazel color. It's like a greenish brownish color.
And it has some red on it.
Yeah. Yeah.
Whoa, whoa, that's actually kind of cool.
I wonder what
เดี๋ยวพวกเราจะกลับกันแล้วนะครับ
Oh, well, that's the end.
แต่ก่อนที่จะกลับ
Bye-bye.
ผมก็เจอปลาสองตัวนะครับ
Oh, hey. You found two fish?
ปลา
Well,
อุ้ย
what, oh, what's that?
ไม่ใช่ปลา มันคือกุ้งอีกตัวหนึ่งครับ
Whoa, that's huge.
นี่นะครับ กุ้ง
กุ้งทะเลทรายนะครับ
Well,
อ่าครับดีเดเขาก็เจออีกเหมือนกันเหรอ
Whoa, time to put them all in the bucket. Whoa. Okay, guys, we arrived back home.
ไอ้ พวก ไอ้
Well, and this is all the shrimp we got.
อันนี้พวกเราก็จะตักขึ้นมาและไปชุบแป้งทอดกันเลยนะครับ จะ อร่อยมากอันนี้พ่อเขาทำสุดอร่อยเลยนะครับ
Oh my. I wonder what it's gonna taste like.
Yeah.
This is a song for my dad. I wish that you could all just sing along. This is a song for my dog.
อ่าร้อยมาทอดเสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดีชินชิมอ่ะ และมันเป็นครั้งแรกที่พวกเรามากินของอย่างนี้ครับ และมันสนุกด้วย เพราะพวกเรามันจับมาเอง และเขาบอกว่ามันกินได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดีชินชิมดู
หนูจะชิมแล้วครับ
เป็นไง
อร่อยแซ่บอีหลีอ่ะแม่ ปูที่หนูจับมาได้เมื่อกี้นะครับ
นี่กระปูที่หนีบผม ผมก็เลยแก้แค้นโดยให้พ่อชุบแป้งทอดเลยครับ So this is the crab that pinched me, so I got revenge and fried him.
Yeah, and this is the other half. แข็งๆอ่ะชอบเนื้อปู
นี่กันครับที่พวกเราไปหาจากทะเลมาสดๆกันเลยนะครับ This is what we found at the sea. It's fresh from the ocean, and am I even gonna finish this? I, I